สวัสดีครับทุกคน โอเคเล่มนี้พูดแล้วนะครับเล่มนี้ก็พูดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทยอยปล่อยคลิปนะครับ อ่ามันเล่มพูดเล่มหนึ่งเนี่ยประมาณ ห้าถึงหก นาทีไงถ้าปล่อยยาวเลยก็เพื่อนเบื่ออีกนะครับแยกคลิปแล้วกันนะครับต่อไปเล่มนี้นะครับจะเป็นขวาน อ่าเขาเรียกขวานอะไรนะขวานโค่นนะครับขวาน ขวานตัดนะครับ น้ำหนักหัวผมจำไม่ได้ละจริงผมดูข้อมูลในเพจมาแล้วระดับหนึ่งนะลืมนะครับ พอพูดสองเล่มนี้ไปแล้วเล่มนี้ลืมเลยนะครับ กิโลหนึ่งมั้งนะครับอันนี้เจ็ดร้อยกรัมเก้าร้อยกรัมอันนี้น่าจะกิโล หนึ่งกิโลนะครับเฉพาะตัวหัวนะครับผมอ่ะมาดูความยาวของด้ามนะครับ ยี่สิบห้านิ้วนะครับยี่สิบห้านิ้ว นะ ผมเพิ่งสังเกตนะเนี่ยว่าช่วง ช่วงเขาเรียกว่าอะไรนะส้น ด้ามตรงนี้นะครับผม จะแตกต่างจากของยี่ห้ออื่นทางฝั่งสวีเดนเหมือนกันนะครับผม ความยาวของคมตัด นะครับ พอกันหมดเลยนะ ประมาณสามนิ้วครึ่งเห็นไหมครับ ขวานตัวนี้น้ำหนักมากกว่านะครับเป็นขวานโค่นนะครับ คมตัดก็สามนิ้วครึ่งนะครับ ขวานตัวนี้เป็นขวานล่า ขวานแร่นะครับ น้ำหนักน้อยลงมาแต่คมขวานก็สามนิ้วครึ่งนะครับ ขวานตัวนี้เป็นขวานแคมป์นะครับน้ำหนักน้อยลงมาอีกหัวเล็กนะครับแต่คมตัดก็ ประมาณสามนิ้วครึ่งเห็นไหมครับพอๆกันหมดเลยนะ อ่าเมื่อกี้ให้ดูคมตัดแล้วใช่ไหม ความยาวของใบเท่าไหร่ หกนิ้ว ครึ่งนะครับโดยประมาณนะ เกือบนะขาดไปสองหุนหกนิ้วสองหุนอะนะครับ ตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษเขียนว่า โอ อี นะครับ จี บี เอ นะครับก็ เป็นรูปมงกุฎ จี บี เอ นะ Gransfors Bruk เนี่ยนะครับผมก่อนหน้านี้ผมเอา ขวาน ขวานเก่าหัวขวานเก่าสีสีที่บอกเป็นแมวมงกุฎอะไรพวกนี้นะครับ อายุหัวขวาน เจ็ดสิบแปดสิบ ปีนะครับผมตาปั๊มตรงนี้ จี บี เอ สัญลักษณ์เดียวกันนะครับผมแต่ตัวนี้เป็นขวานปีปัจจุบันนะสั่งมาจากเว็บไซต์ต่างประเทศนะครับแลมเนียนะครับ เว็บไซต์นี้เวลานำของเข้ามาในประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ ผ่าน การขนส่งนะครับผ่านศุลกากรนะครับจะมีภาษี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่านะครับ ราคาเลยค่อนข้างที่จะกระโดดไปนิดนึงนะ แต่สวยงามคลาสสิกมากนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบนะ ขวานต่างประเทศนะครับ ผมนี่ชอบชอบขวานมากเพื่อนๆดูนะครับด้าม นะครับดูความ แน่นเนียนนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยไม้อะไรเนี่ยไม้สนไม้อัดเหรอ มันจะแข็งแรงเท่ากับไม้ไทยเหรอนะครับบอกเลยนะ ว่า มันมีความเหนียวนะครับ เขาใช้กันแบบต้องบอกว่าเขาใช้กันทั่วโลกนะครับ มีความเบา และก็เหนียวนะครับแต่ถ้าเป็นไม้ เหมือนกับของบ้านเรานะครับผมมันจะมีความหนัก แข็งเหนียวเหมือนกันนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่านี่โดยส่วนตัวโดยส่วนตัวของผมนะผมบอกเลยนะครับโดยส่วนตัวนะครับ ลักษณะไม้ของเขาเนี่ยที่ใช้กับขวานนะครับทางฝั่งสวีเดนเนี่ยนะครับผมว่ามันเหมาะสมเหมาะสมดีแล้วนะครับผม คือไม้ตัวไม้เนี่ยมีน้ำหนักเบาเหนียวแข็งแรงนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาการใช้ใช้เนี่ยนะครับ น้ำหนักโดยรวมนะครับเราจะรู้สึกถึงแต่น้ำหนักที่หัวขวานนะครับจะไม่ได้ว่าน้ำหนัก ทั้งด้ามนะครับมันแตกต่างกับ ไม้ของไทยเราไม้ไทยเราเนี่ย คือมันได้ความสวยโอเคนะความสวยของลายไม้อะใช่ไม้ของบ้านเราอะนะครับ แต่มันจะได้ความแข็งแล้วก็ความหนักของไม้นะครับจะแตกต่างกับของต่างประเทศนะครับแต่ก็ ไม่เป็นไรเอาให้ดูนะครับผมว่ามันก็ ฝรั่งเขาจะใช้ไม้มันมีชื่อไม้นะครับ ผมลืมแล้วอเมริกันอะไรนะชื่อไม้นะครับจำชื่อไม่ได้โทษทีนะแต่เดี๋ยวข้อมูลทั้งหมดผมจะใส่ไว้ให้ที่คอมเมนต์ของของขวานนะครับของคลิปนะเพื่อนๆลองดูนะ เล่มนี้นะครับมีปัญหาเรื่องการขนส่ง เป็นรอยนิดนึงนะครับเจ้าของบอกว่าทาง ทาง บริษัททางร้านที่ขายเนี่ยนะครับแลมเนียเนี่ยเขาเขาชดใช้ค่าเสียหายให้แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าชดใช้อย่างไรนะครับผม แต่ก็ไม่ได้เสียไม่ได้แบบ สำหรับผมนะก็โอเคแหละเราก็ต้องเคลมไปตามเรื่องตามราวนะจะชดใช้เป็นเงินกี่เปอร์เซ็นต์หรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับผมแต่ว่าผมว่ามันพอจะแก้ไขได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองแก้ไขให้แกดูนะครับว่าโอเคไหมแต่ผมจะไม่ลับลงไปมากเพราะว่ามันเป็นมิลนะครับผมไม่อยากให้คมขวานมัน มันเสียเนื้อเหล็กไปเยอะนะครับ ให้ดูแค่นี้แหละนะครับสำหรับขวาน Gransfors Bruk สวีเดนนะครับ G B A นะครับสัญลักษณ์มงกุฎ สวยงามคลาสสิก มากๆนะ โอเคขอบคุณเพื่อนๆนะที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบขวานก็ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรก็ฝากติดตามไม่รู้จะฝากอะไรนะครับไม่ได้ขายชุดนี้ไม่ได้ขาย เอฟ ซี ให้ยืมมานะครับ โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ